สวัสดีตอนเย็นครับทุกคน ไปดูครับตอนนี้สามสิบแปดองศาซึ่งเป็นอากาศที่แบบว่าไม่ควรออกไปวิ่งเลยนะเนี่ยนะฮะบวกไปอีกห้าองศา feel like สี่สิบเอ็ดนะครับ พกน้ำมาด้วยนะ ออกจากบ้านมาประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ก็จะมาเจอกับถนนสุดเพลิน <laughs> วิ่งชิวเลย แถวนี้นะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบถุงอ่อนนะครับ ผมก็จะเอามาห้อยไว้ ไม่ค่อยมีใครผ่านไปผ่านมาตรงนี้หรอก ห้อยน้ำไว้ แล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งกลับมากิน ไปกลับสมมุติว่าสามโลสี่โลอย่างเงี้ยก็กลับมากินทีหนึ่งนะครับ หรือถ้าวันไหนที่ร้อนๆก็ อาจจะสองโลกลับมานะ ชิวๆนะครับวันนี้ โอ้โหดูท้องฟ้าดิ สวยมากๆเลย จ็อกแบบเบาจริงๆเลยนะครับเพชรเจ็ดเพชรแปดเลยนะวันนี้ สำหรับช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะครับก็อย่างที่ เคยเล่าให้ฟังในหลายๆคลิปนะก็คือเราจะต้อง จิบน้ำนะครับบ่อยๆ อาจจะประมาณทุกๆสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะแล้วก็ เอ่อถ้าเกิดว่าต้องซ้อมหนัก ก็อาจจะต้อง กินพวกเกลือแร่เม็ดนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ผมก็ใช้ตัวพีโบ วันไหนที่ซ้อมหนักๆนะเออก็ดีเหมือนกัน ชิวๆนะครับกินแล้วก็ รู้สึกมั่นใจด้วยแล้วก็มี บี ซี เอ เอ ด้วยนะ เผื่อว่ากล้ามเนื้อมันใช้งานหนักเราจะได้ ไม่เสียหายมากนะครับ อากาศร้อนๆมากๆแบบนี้ก็ จริงๆให้แนะนำก็ วิ่งลู่อยู่บ้านดีกว่าสบายๆนะ เปิดแอร์เย็นๆสำหรับคนที่ ไม่สะดวกก็อาจจะหาพวกยิม นะครับฟิตเนสอะไรเงี้ยสมัครสมาชิกในช่วง off season นะครับวันนี้ก็เลยจะมา ชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของการ off season นะว่าจะวางแผนยังไงกันดีนะครับ คือ off season เนี่ยเอาจากความหมายก่อนนะ ความหมายก็คือว่าหมายถึงเราปิดฤดูกาลนะครับถ้าเป็นกีฬาประเภทอื่นอย่างเช่นฟุตบอลอย่างเงี้ยเขาก็จะ ปิดฤดูกาลใช่ไหมเออก็คือ จบแล้ว เออได้แชมป์ตัดสินอะไรทุกอย่างถ้วยอะไรมอบเสร็จหมดแล้วทุกอย่าง ทุกคนก็จะมีการ พักนะครับแล้วก็ปิดฤดูกาล แล้วก็จะมีช่วงที่เขาแบบว่าแยกกันซ้อม อ่ายังไม่ได้แบบกลับเข้าแคมป์ นะครับยังไม่ได้ไป friendly หรือว่าไปแบบ ซ้อมอะไรก็อยู่บ้านเนาะ ก็อาจจะแบบพักผ่อนแล้วก็ เออทำอะไรดีล่ะเพื่อที่จะให้ เตรียมความพร้อมสู่ ฤดูกาลถัดไปนะครับ ซึ่ง ฤดูกาลถัดไปเนี่ย ในระหว่างฤดูกาลเนี่ยเราก็จะทำอะไรไม่ได้หลายๆอย่างนะ เพราะว่าเราอาจจะแบบว่า ฝึกซ้อมในทางของ อ่า specific นะครับ หรือว่าเฉพาะเจาะจงในแต่ละ race เนี่ย เพื่อที่จะแข่งใช่ไหม มันก็เลยอาจจะไม่มีเวลามาพัฒนาตัวเองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วการ off season ก็คือ ใช้เวลาส่วนเนี้ย ถ้าเป็นนักกีฬาที่เก่งๆนะ ก็จะใช้เวลาส่วนนี้ในการ พัฒนาตัวเองนะครับ มีพัฒนาตัวเองใน สามเรื่องใหญ่ๆนะครับ สามเรื่องนะ เรื่องที่หนึ่งนะครับ ก็คือ การรักษา base endurance เอาไว้ base endurance คืออะไร ก็คือความฟิตนะครับ รักษาความฟิตเอาไว้ แล้วก็ อาจจะพยายามจะ ตั้งเป้าที่จะขยายตัวของ base endurance เนี่ยออกไปให้กว้างใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คือฟิตขึ้น ฟิตกว่าเดิม ความฟิตเนี่ยมันมี ความสำคัญในการเล่นกีฬานะ มันจะทำให้เราเนี่ย วิ่งแบบไม่มีหมดนะครับ ถ้าเป็นกีฬาอื่น แต่ถ้าเป็นกีฬาวิ่งก็คือ เราก็ วิ่งได้ไกลวิ่งได้นาน ซ้อมได้เยอะนะครับ base endurance ส่วนใหญ่เราก็จะอยู่ใน easy pace นะครับ pace ช้าๆ ชิวๆเก็บระยะ อย่างช่วงนี้ผมก็มีกิจกรรมการเก็บระยะนะ เดือนนี้สามร้อยโล ก็อาจจะฟังดูเยอะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคน แต่สำหรับหลายๆคนก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ทำได้ก็ดี ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ โอ้โหสองโลกว่า ร้อนมาก ร้อนแบบระดับสี่สิบองศานะครับ วิ่งเร็ววิ่งอะไรไม่ได้เลยนะ คือวิ่งได้แค่แบบเหยาะๆแบบ หายใจก็ แทบจะไม่ไหวนะ เข้าใจเลยนะ นี่ขนาดผมอยู่แบบ กลางทุ่งนานะ ไม่มีใครเลยนะ ไม่มีคนเลยอะ ไม่มีรถด้วยนะครับ ยังรู้สึกอึดอัดมากเลยนะ แล้วก็รู้สึกร้อนมากๆนะครับ ช่วงนี้ก็ พยายามดูแลสุขภาพกันนะครับทุกคน โอ้ย ร้อนจริงๆ เรื่องที่สองนะครับ ก็คือ strength training นะครับ หรือว่าการสร้างร่างกายให้แข็งแรง แข็งแรงนะครับ ก็คือเพื่อที่จะให้ เรารองรับความเครียด ของกล้ามเนื้อนะ ในการฝึกซ้อมได้เยอะขึ้นในช่วงที่จะเปิดฤดูกาลนะครับ แล้วก็เพื่อป้องกันการบาดเจ็บด้วย เพราะฉะนั้นความสำคัญ จึงมีค่อนข้างที่จะสูงมากสำหรับการ ทำ strength training นะครับ หรือว่าเข้ายิมนั่นแหละ ซึ่งนะครับตอนที่เราแบบเปิดฤดูกาล เราจะเข้ายิมได้ก็ได้นะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบ ไม่ได้หนักมาก เพราะถ้าหนักเนี่ย มันจะซ้อมวิ่งไม่ไหวใช่ไหม ในช่วงนี้ก็คือ อัดได้เต็มที่เลย <laughs> เข้ายิมได้แบบบางคนนี่แบบทุกวันได้เลย นะครับ แล้วก็สนุกไปกับ การเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการวิ่งก็ได้นะ อย่างเช่น ขาใช่ไหม เออ แล้วก็ แกนกลางลำตัว นะครับ แล้วก็ upper ก็มีผลนะ เออ หรือว่าอาจจะ ไป เล่นกีฬาอื่นที่เกี่ยวกับ weight แบบ CrossFit หรือว่าปีนเขาอะไรเงี้ยก็น่าสนใจนะ อย่างที่สามก็คือ การฝึก skill นะครับ หรือว่าทักษะ ต่างๆ ถ้าเป็นกีฬาอื่นๆเขาก็จะแบบ ถ้าเป็นบาสนะสมัยตอนผมเด็กๆก็จะ ซ้อมชูต ซ้อมชูตบาส วันละพันอะไรเงี้ย ซ้อมชูตลูกโทษวันละพัน สามแต้มวันละพันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็น นักวิ่งเราก็ อาจจะดูจาก ผลการวิ่งของเรานะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครมีพวก pod ใช่ไหมหรือว่าพวกข้อมูลที่เป็น running dynamic อะ เราจะสามารถดูได้ว่าเราอ่อนตรงไหนนะครับ เช่น ground contact time เรา มัน นานไปหน่อย ก็คือสัมผัสพื้นนานไปหน่อย ตัวนี้เราก็ มาฝึกตัว ground contact time นะครับ หรือว่าเรา cadence เรา ช้าไปหน่อย รอบขาต่ำไปหน่อยอ่าช่วงนี้เราก็ มาฝึก cadence กันขึ้นมานะครับ หรือว่า เรา อะไรอีกอะ เราอาจจะเด้งตัวสูงไปหน่อย นะครับ เด้งตัวในแนวตั้ง อ่าช่วงนี้เราก็ฝึก ไม่พยายามเด้งมากนะฮะก็ ฝึก drill ฝึก basic อะไรต่างๆ ซึ่ง ก็มีในหลาย ๆ คลิปนะ ทีนี้แผนการมันจะเป็นยังไงนะครับ การวางแผนสำหรับ ตัว off season สำหรับผมนะ ของผมก็คือ จะใช้เวลาราวๆสักสองเดือนนะครับ ก่อนที่จะเข้าตารางมาราธอน ครั้งถัดไปนะ เพื่อที่จะไปวิ่งในช่วงปลายปีใช่ไหม เออเพราะว่าในประเทศไทยเราเนี่ย เอ่อมันจะไม่เหมือนต่างประเทศ คือต่างประเทศเขา off season กันในช่วงหน้าหนาว เพราะว่ามันหิมะตก ใช่ไหมเอออาจจะแบบหนาวมากๆ จนวิ่งไม่ได้นะครับ อย่างที่ญี่ปุ่นหรือว่ายุโรปหรือว่าอเมริกา เขาก็จะ off season กันช่วงแบบ มกรา ธันวามกราแต่ว่ามันเป็นช่วงแบบ high ของเรา ใช่ไหมมันเป็นช่วงแบบ season ของเรา เราแบบ on อยู่ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราของประเทศเราเนี่ยก็คือจะต้อง สลับมาเป็นช่วง summer ครับ summer เนี่ยเราก็จะ off season กันแบบช่วงนี้เมษาอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างที่แนะนำก็คือไปสมัครยิมนะ หรือว่าก็อ่าอย่างเงี้ยซ้อมเบาๆนะครับ ไม่มีงานแข่งอะไรใหญ่ ๆ อยู่แล้ว ช่วงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งอะไรเยอะแยะ นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ race specific หรือว่า pace แข่ง หรือว่าการลง track การลงคอร์ตต่างๆ หรือว่าการซ้อม hill ขึ้นเนินอะไรพวกนี้ ช่วงนี้ก็เลย ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมนะ ผมคิดว่าเราเอาเวลามา เก็บ base นะครับ แล้วก็มาเล่น weight เข้ายิม เพื่อแบบร่างกายเราจะได้แบบอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งดีกว่า นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง วางแผนกันว่าหนึ่งสัปดาห์เรา ควรจะทำอะไรกันบ้างครับ ก็จะเป็นช่วงที่เรา ต้องวางโปรแกรมใช่ไหม อย่างผมอย่างนี้นะสมมติว่าวันจันทร์ อ่าวันจันทร์ก็ เบาๆก่อน นะฮะ สัก สี่สิบ นาทีหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงวิ่งนะ อ่า แล้วก็มีโยคะนะครับ ผมจะมีแบบพวกโยคะ mobility เข้ามาเกี่ยวนะครับ ส่วนวันอังคารอย่างเงี้ยแต่ก่อนเราก็จะแบบไปลง speed work ใช่ไหม ช่วงนี้เราก็อาจจะ weight เลย weight training นะครับ ของผมก็ weight เลย อ่า ตอนเย็นก็อาจจะวิ่ง jog แบบนี้นิดหน่อย ห้าโลสิบโล แล้วแต่ feel นะครับ วันพุธนะครับ วิ่งยาวหน่อย ก็อาจจะ ชั่วโมงครึ่งของผมนะ เพราะว่าผมชอบแบบเก็บ base ชอบแบบในช่วง off เนี่ย ชอบวิ่งเยอะๆ เก็บระยะเยอะๆนะครับ ก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอ่ะ อย่างเมื่อวานก็ได้ สิบเจ็ด โล นะครับ แล้วก็ วันพฤหัสเนี่ย มันก็ จริงๆอ่ะ อยากให้เป็นแนวแบบว่า เหมือนลงคอร์ดสั้นนะครับ มีวันหนึ่งที่ ได้วิ่งเร็วบ้าง แต่ว่าไม่ได้เยอะนะ เช่น ร้อยเมตร คูณห้าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีวิ่ง warm up cool down ปกติ นะครับ แล้วก็เก็บระยะเหมือนเดิม ผมก็ ซ้อมเช้าเย็นนะ บางวันก็วิ่งเช้าวิ่งเย็นนะครับ เพราะว่า off season มัน ถือว่ามันรับ load ได้เยอะนะ มันไม่มีแข่ง ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องเครียดอะไรนะครับ มันก็เลยอาจจะแบบ มีเวลาเยอะขึ้น <laughs> ส่วนวันศุกร์นะ วันนี้ก็วันศุกร์นะ วันศุกร์ก็จะเบาๆหน่อยนะครับ อาจจะออกมาวิ่งสักอย่างเงี้ย สามสี่โลห้าโล วันนี้น่าจะได้สักสามโลสี่โลนะครับ ก็ชิวๆ วันเสาร์เนี่ย น่าจะ weight อีกนะครับ ไปยิม อ่ะอย่างเวลาไปยิมเนี่ย ผมจะวิ่งนะสิบโล ส่วนว่าวิ่งชั่วโมงหนึ่งอ่ะเสร็จแล้วก็ยิมแบบ total body เลย เพราะว่า ไปยิมแค่อาทิตย์ละครั้งก็จะแบบว่าเอาให้คุ้มหน่อย <laughs> แบบใช้ทุกเครื่องอ่ะ ส่วนใหญ่ก็ เน้นขานะ ขาแบบ ให้มันมีแรงหน่อย แต่ไม่ต้องใส่ weight เยอะ ก็เบาๆ แต่ว่า rep เยอะๆหน่อยให้แบบ ฝึกความทนทานนะครับ เช่น สมมุติ เอ่อ สิบห้าเซต เอ้ยไม่ใช่สิบห้าเซต สามเซตสิบห้าครั้งอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ ครั้งที่สิบห้าก็พอดี เหนื่อยพอดีนะครับ แล้วก็พักสามสิบวิ ส่วนใหญ่เวลาไปยิมก็คือจะพักสามสิบวิ แล้วก็ recovery แล้วก็ ไปเรื่อยๆ ใช้เวลาอยู่ในยิมประมาณสัก สองสามชั่วโมงนะ ก็คือเตรียมตัว ออกมาครึ่งชั่วโมง แล้วก็วิ่งหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ยิมอีกประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งก็จบกลับบ้าน ยืดเหยียดกลับบ้านนะครับ ส่วนวันอาทิตย์ตอนเช้าเนี่ย ถ้าไหวก็ไปลอง run ตอนเช้าวิ่งยาว ก็อาจจะสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่ง นะครับ หรือว่า ถ้าเช้าตื่นไม่ไหว เพราะว่าแบบไปเวทมา ก็อาจจะเป็นตอนเย็น หรือถ้าไม่ไหวจริงๆก็วันอาทิตย์ก็พัก วันจันทร์ก็ไปวิ่งยาว <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ สัปดาห์หนึ่งในช่วง นี้ อยากได้ประมาณร้อยโล เก้าสิบถึงร้อยโล อ่ะสำหรับของผมนะ base ให้แน่น base ก็คือวิ่งอย่างเงี้ย ชิวๆ easy นะครับ แถวแถว pace ช้ากว่า pace มาราธอนหน่อยนึง นะ อย่างห้า อย่างผมว่า pace แข่งอยู่ที่ห้าศูนย์ใช่ไหม ก็ easy ก็ห้าห้าครึ่งมาหาหก นะแต่วันนี้มันร้อนมากก็วิ่ง pace เจ็ด ร้อนจริงๆอุ้ยจะสามโลแล้วเนี่ย โคตรร้อน อย่างร้อน ไปต่อ มืดอย่างเร็ว เมื่อกี้ยังแดดๆอยู่เลยนะ แป๊บเดียวแบบมืดเลยอะก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ off season training plan สำหรับนักวิ่ง ถ้านักวิ่งหน้าใหม่ก็ อยากให้ไปเน้นพวก basic กับ strength ก็คือกล้ามเนื้อ weight training อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็การวิ่งก็โอเค ประคองไว้รักษาความฟิต แต่ถ้าเป็นนักวิ่งมาราธอนที่เราวิ่งบ่อยอยู่แล้ว ซ้อม base เยอะๆในช่วงนี้ กลับไปเข้าตารางอีกทีหนึ่ง ได้เปรียบแน่นอนนะครับ สนุกแน่นอน นะ แต่ถ้าช่วงนี้เราขี้เกียจเราไม่ค่อยวิ่งนะ พอไปเข้าตารางอีกทีหนึ่ง <laughs> เหนื่อยแน่นอน เหนื่อยแน่นอนนะครับ บอกเลย เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีโอกาสวิ่งเก็บระยะ ให้ได้นะครับ แต่ก็ระวัง heat stroke นะครับยางออกมาแบบนี้มันร้อนมาก ใช่ไหมเออข้างนอกเนี้ยร้อนมาก ก็แนะนำให้วิ่งในห้องแอร์กันครับ ไม่รู้จะแนะนำยังไง มีทางเดียวที่เราจะรอดในหน้าร้อนได้ คือ หาห้องแอร์วิ่งครับ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็วิ่งตอนเช้า เช้ามืดนะครับ เออ ก็ น่าจะดีที่สุด วันนี้ก็เท่านี้แหละประมาณนี้นะครับ พอดีมีคนถามมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ ถ้า เพื่อนๆนักวิ่งนะครับ มี ข้อมูลอะไรน่าสนใจแชร์กันได้ นะครับพูดคุยกันได้นะว่า off season เราทำอะไรบ้างอย่างอื่น มีอะไรอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกหรือเปล่าแนะนำกันได้นะครับ แล้วก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับช่อง Run With Xa เราก็ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะ เออเป็นคอนเทนต์ชิวๆ วิ่งคุยกันบ้างนะครับ นานๆทีในช่วงนี้ ผมก็อยากออกมาวิ่งคุยกับเพื่อนๆ มันได้ feel ดีเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยววิ่งกลับบ้านแล้ว เจอกัน บ๊ายบาย